เอาเอิญใหม่พัชรีออกมาเถอะ
มาแต่แม่ไม่ตายอยู่ใส่อีปอบนั่นก็ได้
เย้
มาแม่
ยานมุนหนุ่ยปุยอยู่เด้อมือแล
มันมาบอกคือบ้าน
ตอนเศร้าเขาแต่งคำลงส่งโตเบาสาว
มาเอ้ยมา
ขึ้นไว้ล่วงหน้า ภาพจูบต้องเป็นสีขาว
สุดเขากับงานอยู่เย้
เตียงอ่อนยาวยาว ห่อนหนาวเขาต้องกอดกัน บ่เหลือแท้ๆแสงไฟดับลง ส่องสอดโยงโปงเห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้น โอ้ยใจเสียขาดเขาพากันขึ้นสวรรค์ ยินเสียงเตียงลั่น อยากกันใจตายเด้ นอ เลียใจน้ำเขา เขานอนกัดแขวปวดปวด ถึงเจ็บถึงปวดตอนเขาส่งตัวเข้าหอ มีแห้งรถสู ผู้สิตายคือเขาบ่
ส่งอินเนี่ย
กอดกันเตียงต่อ คือพอเราสั่งสา
เอาจนจบเลยบ่
บ่เหลือ
เออเอาเต็มที่เอาไม่ได้จบเลยอีกวักเดียว
บ่เหลือแท้ๆ
เอา
เรียกตัวก่อนเดี๋ยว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  ก็มันลงวางในก่อน
บ่เหลือแท้ๆแล้ว
แสงไฟดับลง
เขาพากัน
แล้วเด้อมือแรง
เด้อมือแรง เขาพากันมี จากว่ายังเป็นยัง เตียงนอนนุ่มๆ
เป็นตาสั่งเนาะ
ยกอยู่ยีบเอง เขานอนอยากห้องดังๆไปให้เขาฟังมีแห้งโลก
สุดกับสุดกับหน้ากับคำหลอดบ่เข้ากันให้
บ้านหักต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
โอ้ย
เอาละ เอาละจาน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจะเข่าเลือดหอขี่เราออกไป
ฮะ
หอมน้ำเนี่ย
หอมไผ่
หอมไผ่
หอมเลนนะบ้านหักเนาะ เอ บี เอ็ม
เป็นยังอี เอ บี เอ็ม มันใส่มิแต่ เอ บี ได้เหรอ
แอนบอยใหม่
โอ้ยังมีพ่วงมานำอีก
โอ้มันต้องมีดิ
ของเจ้านั่น
ยัง
บ้านฮัก เอ็ม วี
อ้าวย่อมาจาก
ไม่วึง
ใส่ล่ะเวิร์ก
อุ้ยประทัดได้ออกจากห้องประทัดได้ออกจากห้องออกยาก
เป็น
ฮะ
ฮะ มีแขก
โอ้ปกติแล้วมาแล้วได้เอ็นมาเนี่ยแล้วสัญญา
มื่อนี้ออกยากออกจากห้องยาก
ให้ให้หอมน้ำแน่วะน่ะ
โอ้ยกัน จะหอมมาไหนหอมยายตรงซะเอา
โอ้ย เห็นว่าข่อยยังสี่ข่อยก็เรียกอยู่ดอก
โอ้ยอี อีผากมึงเลย
ไปไหมไอ้เราสิบ่ยอมร้องเพลงคอนเสิร์ตเด้
มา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 
บอว่าหอมแล้วก็ไปทัวร์ไหล
เป็นหยัง
เห็นข่อยเป็นสี่ข่อยก็นี่อยู่
<laughs> นี่ยัง
ข่อยก็เรียกอยู่เห็นปะ
เอาบอบ่มีหยังดอก
เรียกโรงแรม
ก็มีเจ้าล่ะพ่อให้อ้ายได้ระบายได้ปรึกษาได้เว้าถามนั่นถามนี่ถามว่ามันเป็นจังไดตอนนี้มันเป็นจังไดเขาคิดจังไดกับอ้ายอีหยังอ้ายก็มีแต่บอกกับเจ้า
ไอ้เจ้าต้องเข้าทางเอื้อยข่อยได้ก่อน
เออเอาเจ้าคือเป็นหยังเจ้ามัน
โอ้ยกำปั้นใส่กกหูมันจะบาดเลยนะ
มันข่อยออกมามันคือหาดคอแต่สันพี่น้องแล้วสิด่าข่อยได้นี่
เจ้าก็เล่นโตนี่นี่ข้าเจ้าสิ
บอนั่งมึงเกิดหูจักใหญ่อยู่ใหญ่ว่าได้เป็นอันนั้นนี่เด้บ่แม่นว่าจีเออแบบอันนั้นอันนี้เนาะโอ้
เอาเจ้าโตก็จะเว้าอันนั้นอันนี้หลายเอาย้ำเวลานั้นเขาก็เว้าเรื่องนี้กับโต
แล้วมึงก็
ตอนนั้นเด้
แล้วมึงก็จะใส่อันนั้นแล้วจะใส่อันนี้ดูไร
เจ้าเชียร์บ่เดี๋ยวนี้
แม่นยัง
ซุ่มกันอยู่ในจออุ้ยบอยกับแอนกำลังฟินใหม่พัชรีออกมาทำไม
พี่เหล่ พี่เหล่ขนาดข่อยบ้างว่านข่อยก็ยังอันนี้บ่ให้ออกมาบ่ได้ตีน้องข่อยเด้นี่
เอาหวังบ่
อ้าว คันบ่สมมุติว่าบ่มีมันเป็นน้องข่อยบ่มีผู้ใดคบข่อยแล้วเด้ตอนนี้ ถ้าตัดมันออกไปผู้นึงออกจากชีวิตนี่คือข่อยบ่มีไผแล้วเด้
จบเลยเห็นบ่
เบิดเลยข่อยจะต้องรักษามันไว้ ไอ้จะต้องว่าเว้ากันเป็นกันซะก่อนเด้อ
เอาไอ้ก็บอกกับโตตลอดย่ำย่ำตีหนึ่งตีสองไอ้ก็ปรึกษาโตตลอดว่าอีหยังจังไดมัน
กับแมนยูมันกับแมนยูแต่แบบนี้น้องข่อยเสียหายเด้เจ้า เจ้าให้น้องข่อยหอมเจ้าเป็นบ่หัน
เอาไอ้ก็หอมขึ้นอยู่ไอ้หอมก่อน
หอมจะไหนหอมจะถึง
หอมก่อนแล้ว
หอมจะถึง
ไอ้หอมก่อนแล้วเมีย
หอมจะถึงข่อยก็ไม่เห็น
ไม่เห็นติ
ก็ไปรี่ลั่นเบิงตัวเนาะ
เขาหอมจนหลอนแล้วมึงไปสร้างซาดยังอยู่ตาย
เอา
เจ้าเขาเจ้าเขาเสียวสานเหรออีปอบ
เอาไม่ได้ขัดไป
แสดงว่าหนังแสดงว่านิดข่อยเบิดได้นี่
เฮ้ยเขาไม่เห็นเห็นอะไรเขาเบิ่งไหมแน่
น้องข่อยนี่น้องข่อยมีน้องผู้เดียวมีน้องสาวอยู่ผู้เดียวเด้
ว่าแม่นแล้วเบิ้งไล่สดผิดกลุ่มแต่เจ้าไปสิบเอ็ดบ่เขาไหลอยู่ในสิบนี่ <laughs> เจะเลยว่าเห็น
สิแมนว่ะ เลยสิบบ่มีโอ้เลยสิบเอ็ดบ่มีเนาะเลยมาเลยสิบอันนี้ มาได้นี่เจ้าสิมาเฮ็ดหยังน้องข่อยบ่ได้เด้
เอาเสียไอ้เฮ็ดจังไดไอ้ยอมรับเหมือนทุกอย่างแหละไหม
ยอมรับหมดทุกอย่างเลยบ่
แมน
เออเจ้ายอมรับกับข่อยเล่นบ่เออเจ้ายอมรับกับข่อยเด้
เออ
เอาก็นี่นี่ข่อยบ่ยอมเด้เจ้ามาเฮ็ดกับน้องข่อยจังซี่
เอาบ่ยอมเลยเสียไอ้เฮ็ดจังได
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้น่ะเจ้าต้องให้น้องข่อยหอมเจ้าบ่มัน
เออ
เจ้าจะต้องหอมน้องข่อยขึ้นนะ
หอมอีกโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
พอใจไป
โอ้ย แอนเอ้ยล่ะเอ้ย ห้าบาทท่อนสองล่ะไป
ห้าร้อยเด้อห้าร้อย ห้าร้อย
ไอ้ให้พันหนึ่ง
เออโอเค
อันหอมหอมเฝ้าโพดเด้
โอ้ยได้นาสิเอาหลัง
ไม่ ไม่
หอมหอมเฝ้าโพดหอม
พอแล้วพอแล้ว
หอมเน้นเน้นบ่เนี่ย
ไม่ไม่
พอแล้ว
กูสองร้อยกูสองร้อยเด้อ
โอ้ ย มาหอมีแจ็คกี้เนี่ย
<laughs>
ไม่พอแล้วล่ะ
จะ
น้องไป โอ้ยเหตุจังสี่มันเสียหายป่ะป่ะป่ะ
เอากับ
นาคอยบุ้มไปเอ้ย
ป่ะ นั่นแหละ โอ้ยหน้าบุ้มแล้วน้องกูก็ได้ แบบนี้ไม่ว่าใด สียุแต่นี่จังมงแล้วจังมงแล้ว
เอาจากม่วงมึงจะเป็นอย่างเฮี้ยนอายแหม่
ไก่เฮี้ยนเจ้านี่ล่ะไปยังได้ถามเลยล่ะ
ผู้ใดสิมาไล่เลยนี่ตีซี่ก็ได้ตัวมือนี่
ไม
เอ้
่
คอยเสียอยู่แล้วอยู่อยู่
เอา
ยังไง
อยู่หยังอยู่หยัง
อีเลียวะ
ขอกระบะ ท้าเอากระบะไอ้บอย
อยู่เอากับบ้าขน
เออ
เอาเป็นการเป็นงานซะ
พอแล้ว เป็นการไปอันนี้ยังไม่ได้เป็นการเป็นงานดี
เนาะ
อุ้ย
<laughs> มีอีกช่วงล่ำแพงไปไว้จึง
เออเอาเอาไว้ช่วงล่ำก็ได้ดอกเสียว่าหอมค่ะหอมแน่เถอะเด้อเนี่ย
ไปยังไปยังไปได้มีปัญหา
ไป
ไปมีปัญหา
ไป
ไป
โอ้
เป็นไง
ไป
ไม่ยังไงแล้วมักมีมีปัญหากับนักดนตรีเด้
มือ มือกลองมือกลองมือกลองมีปัญหา
เออเมื่อกองบอก
สพบันเป็ดบ่
เจอกันสพบ้านเป็ดเลยไปกันเลย ตอนนี้ว่าอยากคุยไม่คุยให้เสียน้ำลาย
ครับ
ว่ากันบ่รู้เลียงสพบ้านเป็ดอย่างเดียว
บ้านฮักบ้านฮักสพบ้านเป็ดก็มี
บ้านฮักสพบ้านเป็ดก็มีเหรอ
ครับ
เออ
อย่าลืมกันแล้วกันบ้านฮัก เอ บี เอ็ม
อย่าไปแสกน้ำเขาอยู่
ไอ้แสกน้ำได้ลงหัวหน้า
ครับ
เออ
บัดนี้อาสิไปแต่งตัวมาล่ำเนี่ย
ได้
อีหลาอยู่ผู้เดียวได้บ่
ได้อยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวตลอดไง
<laughs>
ออกมาก็อยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวไอ้ใส่พระเอกออกมาหาจักหน่อย
เออ คือว่าสิมีพระเอกออกมาหาเพิ่นค่ะ
ใส่
มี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 แต่ว่าให้เจ้าอยู่ผู้เดียวก่อน
อ๋ออยู่ผู้เดียวก่อน
อยู่ผู้อยู่ผู้เดียวจนชินละเด้
ครับ ครับ
เออออกออก
ป่ะ
ไปกันเด้อเย่เจ้า
ไปใส่
ตามสไตล์
ไปน้ำเนี่ย
อย่าไปน้ำเขาเอ้ย
ไปใส่ ฮะ
มาลองเพลง
ไป
โอ้ยผ้ากี้กับหองมึงเอ้ย
ไป เอา
มาลองโอ้ย
มาน้ำเย็นอย่าง
มึงจะไปอย่างไร
ก็พ่อได้มันได้
ไอ้สิไปแต่งตัว
เออก็ไปแต่งตัวแล้วเนาะอ๋อ
กูตายแน่
แอนเป็นอย่างแก่จังสิกับพี่ไอ เป็นอย่างแอนก็
โอ้ย
เป็น เอาแต่
มึงเป็นอย่าง
ขึ้นไป
ต่างคิ้ว
ไปเล่นไปเล่นให้เพื่อนพี่น้องเพื่อนถามมวนอยู่
ฮะ
มามามา
ไป มันหอดคิ้วเจ้าแล้วเขาทาเต้นแล้วแม่
เป็นเป็นอย่างไร เอาสวดๆในไม้พัชรีแน่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ